เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีวิทยฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นางนิตยาพร นนท์วิเศษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านมะโบ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ตามที่ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ ในรูปแบบการคิดเสริมพลังการเรียนรู้ IS3C โดยใช้สื่อประสม ชุดการหารน่ารู้ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยมีประเด็นท้าทายคือ การแก้ปัญหาการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบการคิดเสริมพลังการเรียนรู้ IS3C โดยใช้สื่อประสม ชุดการหารน่ารู้ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งสื่อประสมที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ เป็นสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมที่สุด ต่อเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ ทันสมัย ในลักษณะที่เป็นนามธรรมและเป็นรูปธรรมได้โดยการแบ่งแท่งสี สื่อประสมที่ใช้เป็นเครื่องมือในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแบบฝึกทักษะจำนวน 14 เล่ม เกมออนไลน์ด้วย Word Wall มีบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนด้วยค่ะ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เป็นไปตามแผนการจัดการเรียนรู้ ตรงตามผลลัพธ์ของการพัฒนาที่คาดหวัง ที่ได้ระบุไว้ในแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน ซึ่งจะได้รายงานตามนี้ค่ะ 1. ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ได้ร้อยละ 80 ขึ้นไป 2. ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่ได้ ก็เกิดจากการที่ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ในรูปแบบการคิดเสริมพลังการเรียนรู้ ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ที่เป็นรูปแบบตามลำดับขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ขั้นที่ 1 จูงใจนำเสนอ 2. ขั้นที่ 2 สืบค้นความรู้ 3. ขั้นที่ 3 รวบยอดความรู้ 4. ขั้นที่ 4 สร้างสรรค์ต่อยอด 5. ขั้นที่ 5 แสดงความคิดสรุปเนื้อหา ทำให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ สามารถเรียนรู้ได้ตามทักษะกระบวนการกลุ่ม โดยผู้เรียนออกมาเขียนแสดงวิธีทำด้วยการเรียนปนเล่นในรูปแบบเกมวิ่งผลัดการหาร เกมเก้าอี้ดนตรี เป็นต้น หรือสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เรียนรู้ได้นอกเวลาเรียน ด้วยเกมออนไลน์ Word Wall หรือและบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI และยังมีกิจกรรมเดี่ยวอีกด้วย สอดคล้องกับสภาพและบริบทของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ที่ทำให้ผู้เรียนมีสมรรถนะที่สำคัญ มีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจเพื่ออนาคตของทักษะอาชีพ ทักษะชีวิตในสังคมโลก ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ณขณะนี้ โดยร่วมกันเฉลย ร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนได้เพิ่มพูนทักษะในกระบวนการคิด มีทักษะในด้านการสื่อสารทั้งการพูดและการเขียน การนำเสนอ ในการลงมือทำด้วยตนเองของผู้เรียน ตามความเข้าใจของตนเองนั้นก็ยังมีถูกหรือผิดก็ได้ เมื่อผ่านการเฉลยร่วมกันแล้ว ผู้เรียนที่ทำถูกอยู่ ก็จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้สูงขึ้น ผู้เรียนที่ทำยังไม่ถูกก็จะได้ทราบจุดที่เราควรปรับปรุงแก้ไข ทำให้ความรู้ที่ได้คงทนถาวร ถ้าแบบไหนที่ถูกแล้วเราก็จะจำได้ แบบไหนไม่ถูกเราก็รู้ว่าทำแบบไหนถึงจะถูก เมื่อได้ทำแบบฝึกทักษะในแต่ละข้อ ก็จะทำให้เข้าใจได้ง่าย และมองเห็นขั้นตอน รวมถึงทำให้มีข้อผิดพลาดน้อยลง จนทำให้สามารถทำได้ถูกต้องทุกข้อนั่นเอง โดยแบบฝึกทักษะมีตั้งแต่ข้อง่ายไปจนถึงข้อยาก ซึ่งถ้าผู้เรียนได้ฝึกทำไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้เกิดความชำนาญในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ บางข้อนี้ผู้เรียนสามารถคิดหาคำตอบในใจได้เลย โดยไม่ต้องดูวิธีทำของเดิม ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิดที่เป็นรูปแบบการคิดเสริมพลังการเรียนรู้ได้มากขึ้น ดังนั้น เมื่อผู้เรียนได้ทำแบบฝึกทักษะที่หลากหลายวิธีการทั้งง่ายและยาก ทำสม่ำเสมอต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความคล่องแคล่วชำนาญในการหาคำตอบในการหาร ผู้เรียนบางคนสามารถหารในใจได้ ในแบบฝึกทักษะแต่ละข้อ ผู้เรียนอาจใช้วิธีการหาคำตอบเหมือนหรือต่างกันก็ได้ กิจกรรมการเรียนรู้จึงเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็นของตนเองด้วยผ่านการพูดคุยนำเสนอ ร่วมกันอภิปรายหาคำตอบ ร่วมกันเล่นเกมออนไลน์ Word War โดยร่วมกันเรียนรู้จากบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI เพื่อให้เห็นความหลากหลาย โดยครูผู้สอนเป็นผู้ดำเนินการในการทำกิจกรรมต่างๆ ในบทเรียนซึ่งสุดท้ายแล้ว แต่ละวิธีก็ได้ลงมือทำแล้ว ล้วนแล้วแต่ได้คำตอบที่เหมือนกัน ดังนั้นจึงทำให้ผู้เรียนมีความยืดหยุ่นทางความคิด และสามารถเชื่อมโยงความรู้ที่ได้ เป็นองค์ความรู้ที่ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การแลกเปลี่ยนสิ่งของออกเป็นกลุ่มเป็นหมู่ เป็นต้น ผู้เรียนบางคนสามารถลัดขั้นตอนวิธีการหาคำตอบได้เลย โดยใช้เวลาเพียงน้อยนิดในการทำแบบฝึกทักษะ แต่ละข้อถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียน สามารถสร้างเป็นองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนได้ตัดสินใจในการทำแบบฝึกทักษะข้ออื่น โดยเฉลี่ยแล้ว แม้ว่าการจัดกิจกรรมโดยใช้สื่อประสมในครั้งนี้ มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา จึงเป็นอีกการกระตุ้นหนึ่งที่ทำให้ผู้เรียนได้รู้จักการจัดการเวลาในการทำกิจกรรมให้เหมาะสม เพราะแบบฝึกทักษะมีทั้งข้อง่ายและข้อยากสลับซับซ้อนไป ดังนั้นผู้เรียนต้องบริหารจัดการเรื่องเวลาให้ดี รวมถึงครูผู้สอน ทำให้แล้วเสร็จในเวลา 1 ชั่วโมง จากการสังเกตผู้เรียนหลายคนมีวิธีการจัดการเวลาได้เป็นอย่างดี สรุปการวัดและประเมินผลด้านความรู้ โดยประเมินจากแบบฝึกทักษะจำนวนนักเรียนทั้งหมด 17 คน ผ่านกิจกรรมดังนี้ 1. ด้านความรู้ มีนักเรียนผ่านเกณฑ์ 15 คน จากนักเรียนทั้งหมด 17 คน คิดเป็นร้อยละ 88.23 ซึ่งถือกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้คือ 80 2. ด้านทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ มีผู้เรียนผ่านเกณฑ์ร้อยละ 100 2 3 ด้านทักษะอันพึงประสงค์ มีนักเรียนผ่านเกณฑ์ร้อยละ 100 เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าผู้เรียนทุกคนให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นอย่างดี และผลลัพธ์ของผู้เรียนในครั้งนี้ ตรงตามผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ที่ระบุไว้ในแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน ในเชิงปริมาณ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น เมื่อเทียบกับครั้งที่ผ่านมา และผ่านเกณฑ์การประเมินที่ตั้งไว้คือ 80 ต่อ 80 ผ่านเกณฑ์ 88.20 ต่อ 84.03 ในเชิงคุณภาพ ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาการหารในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ ก็สามารถแก้ปัญหาได้ มีกระบวนการคิดที่ตรงตามสมรรถนะของผู้เรียน ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจากความสำรวจความพึงพอใจ นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการเรียน โดยรวมอยู่ในค่าเฉลี่ย 4.26 อยู่ในระดับมาก ทำให้ทราบว่าผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ หรือต่อการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ ทั้งหมดเป็นผลลัพธ์ของผู้เรียนที่เกิดจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในรูปแบบการคิดเสริมพลังการเรียนรู้ IS3C โดยใช้สื่อประสมชุดการหารน่ารู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ตามแผนการจัดการเรียนรู้ของข้าพเจ้า ซึ่งก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่ง ที่ใช้ในการประเมินการพัฒนาตนเองของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอคลิปผลลัพธ์ของผู้เรียน เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ